อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในช่อง JWTH TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Jurassic World the Game นะคะ นี่ผมก็จะมาตีหลีกไอ้เจ้า อีวินไพ แพนเทอร่าทีวินแพนเทอร่ากันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตีหลีกต่อนะ มา เข้ามาเลย เอาดิฟไม่ใช่ดิ เดโนทัสเอาไว้ข้างหน้า เอาเดเมโฟดอนมา เอาไคโอโลโฟซารัส มึงเอาจริงดิ มึงเอาจริงดิ เดี๋ยวฝันร้ายของกูไม่ก็มาถึง เฮียไอ้บอก ไอ้จระเข้เป็ดนี่ ฝันร้ายของกูมาดิ จระเข้เป็ดนี่ มึง เนี่ยมึงต้องสายแทงให้ก่อน แทงมากแทงแทง
ลูกนอนบ้าน
แทงแทงมากมาก
ลูกนอนบ้าน
มาแทงแทงแทงมา โคตรอภิมหาโคตรแทง โอ้แทง กูช้าสามไม่ ข้าวหวังสุดท้าย มา หือหือหือมือหน่อย มา รำเข้ามา โอเค 1 2 3 4 5 6 4 5 อีเวน ที่คือแต่เจ้า2 3มา3โจมตี2ชาร์จ3อ่ะ การคิดคำนวณอีกเดียวที่กู2ชาร์จ3โอ้ใจเดียดจริงๆเลยกู ก็ใจนี่จริงมา2ชาร์จ3มานี่อีไดเมโฟดัน ไม่ใช่ไดเมโฟดันดิ เดี๋ยวนะ
เปิดโทรทัศน์นี่
อ๋อดิฟ
โทรทัศน์มันไม่ติด ผมจะดูหนังดูไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เป็นอะไรนี่
อ๋อโอเค
แล้วผมดูหนังดีๆแล้วมันก็เปลี่ยนไปเลย แล้วผมก็ดูไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค
ผมจะดูไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค มา
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็แค่เปลี่ยน เนี่ยก็แค่ทำแค่เนี้ยมันจะไปยาก
ของกิจกรรมลุ้นหน้าจอ
มาอันนี้เองตายนี่ ชาร์จ3กัน3เลย
วันที่9แล้ว
โมโน
29
แฟนหน้าจอรอลุ้น
ได้เลยครับโอเค29ไปโอเค มาไทลูโลฟูสลัด มามึง7มามึงกัน ไปเลยนั่นแหละท่าไม้ตายมึงตายเนี่ยเจอกูท่าไม้ตายกูตายซะตีเลยตายหมู่ ย่า ย่า กินพามดี มา ตีลิคนเพลิน ดีคนเพลินเลยครับรอเลย มา ขึ้นไปเลย สวัสดีค่ะ12ครั้งเดียวไม่พออ่ะ ตีรอบนึง เอาเกินหรือเปล่าวะเกินหรือเปล่าวะ นี่ ตัวมาไหนอยู่วะ ใช่ดิไม่ ราชาแทงเอานี่แน่โคตรสุดยอดแผน จอดแผนราชาสเตก้ากูอนาเหลือเกิน หลังๆมึงสายแทง มาโอ้โหมึงเอากินพืชมาขนาดนี้มึงฆ่ากูเลยเด็ก โอเค โอเค โอเคนะโอเค มาเลยนะ กันสองเลยกู มันเทพมันไปไม่ได้ที่จะฆ่ามันทิ้งในทีเดียว ไม่เป็นไรวิ่งดีนะที่เราเป็นสายกินเนื้อ โอเคกินเนื้อ แทงไว้ก่อนแทง ที่เป็นสาย ตีรีบนะ โอเคมา ไอ้ตรงนี้ชาร์จสอง ชาร์จสอง ชาร์จสองค่ะโจมตีสามมา สามต่อสามมา มาเลย มา และสามนั่นแหละวางแผนได้ดีมากมึงอะแต่มึงก็พลาดไปอย่างนึง อาจารย์กูได้ฆ่าไอ้นี่นาทีเป็นราชากูได้กินม่วงกูว่า วันนี้ไม่ได้กินอะไรมานานมึงตายสิวิน มึง เฮ้ยมึงตีเท่าไหร่ เหี้ย พวกเหี้ย ที่เราก็ถือว่าเรายากเพราะงั้นให้ค่าไม่ สี่อ่ะ สามมามึงเรียกเป็นใครได้วะถาม อ่ะ ตายของเจ้า ต้องยอมรับความจริง ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนอกจากมึงจะเหลี่ยมใส่กู มา ไม่เหลี่ยมไหม มันก็เท่ากับมึงฆ่าตัวตายขนาดเทะ มามึงตายให้วีน นี่ตาย ไอ้แต้มหลีกมาอีกหนึ่งอ่ะ ปั๊มแต้มหลีกกันยาวๆครับรออะไร นี่ ป้าเล็กซี่เราตัวเบก อ่ะมาเลยมาเลยมาเลย โอ้โหให้แต้มหลีกมาก็ข้างเยอะอยู่ แต่แค่นี้ไม่พอสำหรับกูหรอกนะ เฮ้ย น่าด่านคลิปแบบ คลิปที่อัดไว้ก่อนหน้านี้นั่นน่าจะยังอยู่มั้ง น่าจะยังอยู่อะแหละโอเค ทีมนี้ก็ไม่น่าใช่ทีมสุดท้ายหรอกเพราะเราจะตีประมาณ อีก 2-3 ทีอ่ะ มาไม่ใช่ทีมสุดท้ายหรอก โอ้โหแต่มึงก็เหลี่ยมใส่กูมากเกิน แต่มึงก็เนี่ยมึงก็เอาตัวอ่อยๆกูมาก็ได้ ใช่มึงเอาตัวจัดเต็มเต็มเต็มคาราเบลมาขนาดนี้นะ มึงฆ่ากูดิเออให้เป็นเลย
แต่ฉันไถออก
ตัวไหนใส่เท้ง กูหนีวีน นานเท่เลยกูโอเค ตีกู
ฉันบอกให้คุณตัดสินใจซะ แล้วคุณก็ทำตอนรับงานหลังสุด
โอเคมาโอ้โหได้โนตรัส แล้ว40กูอนาถเหลือเกินกูมันกลายเป็นอาหารเจ้าดุกดุย ดุกดุยลายเสือมึงโคตรเลย ฮะ มึงตีมา
เสียใจด้วย
ตีมาเลย2 3 หาเร็ว มาคิดนานจังเลยมึง โอ้โหตี2ให้ตายใช่ไหมเอ้ยอี เฮ้ยมา1 2 3 4 5ไม่วีน ในสี่ ตายสิวีน ตายไปหนึ่งครับรออะไร แล้วต่อไปก็พ่ายแพ้สิครับรออะไรอ่ะ ไม่เป็นไร เรายังมีทีมสำรองอยู่ ซึ่งมึงฆ่ากูครั้งแรกได้กูจะไม่ยกมือครั้งที่สอง มาไม่เป็นไรผมยังมี ทีมหนึ่งเอารูไปก่อนนี่แล้วก็ ตีกูซอรัสมา แล้วตีนูซอรัสนั่นคือ ไดโนเสาร์ที่แบบผมชอบเซลมันคำนี้นะฮะท่าไม้ตายของมันนะคล้ายกับเธอที่ซีโนเลยก็คือผมชอบแซวมันว่าตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังอย่างเงี้ย เนี่ยผมชอบแซวมันนะอี มึง หยาม นั่นเลยเรายังเป็นสายแทงได้ยาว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 นอกจากมันจะเอาอูวิแรปเตอร์มา อูวิแรปเตอร์เป็ดนั่นมา เลยกันชาร์จเลยกันชาร์จมา โอเค พอได้ จะได้แค่มึงไม่เหยียบใส่กูทุกอย่างมันก็สบายสบาย ฮะ มาเลยมาเลยต้องจัดการตัวแรกไปก่อนอูวิแรปเตอร์ไม่ค่อยง่าย ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ เป็นเลยถ้าเกิดมันกันเอาไว้เราก็โจมตี ก็กันช้าสามไป มาโจมตีมาหรือเปล่าล่ะ มึงใหม่ โอ้ยังดียังบุญช่วยความคงด้วย บุญ มาสี่มา สี่สี่ดิก็ร้องเลยมึงตีสี่เถอะ นั่นเลยอีก มึงตาย เละนั่นเละ ท้าสี่อ่ะ เละมึงตายหาไอ้เวน เมื่อกี้มึงเลี้ยว27แล้วมึง5เหรอวะ อี ไอโอวิแรปเตอร์มา ห้ามหาภัย ตัวมหาภัยกูเลยไอเวนมา แค่ตีสี่ แล้วมันโจมตี แล้วถ้าเกิดมันชาร์จไอ้นี่ตีสี่ใส่เราเราก็ตาย เรายังมีท่าตบซ้ายตบขวาอยู่มันไม่ต้องห่วง เรายังมีตัวตบซ้ายตบขวาอยู่ เพราะว่าพลังการตบซ้ายตบขวาของเรามันไม่ใครรอดหรอก มา ตายเนี่ยกูไม่เป็นไรเรามีท่าตบซ้ายตบขวา เจอ ตัวท่าเราเลยมา ตีนูซอรัสเรามา ลูกโชว์พลังให้มันดูหน่อย1 2 8ท่า ซุปเปอร์ท่ากูโตล่ะตบซ้ายตบฝาตบหน้าตบหลังกูตายเห็นไหมล่ะมันไม่เคยต้านทานพลังแห่งการตบซ้ายตบฝาได้ โซดู อ๋อผมลืมบอกไปนะผมจะเอาคลิปที่แบบมันอัดมาได้แล้วแหละแต่คลิปมันนั้นน่ะมันแบบ ผมหยุดคลิปเอาไว้ใช่ไหมแล้วผมไปอ่านนะแล้วคลิปแม่งเสียเว้ยแม่งโคตรห่วย ไม่เป็นไรอันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะที่เราได้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย มันไม่มีครั้งสุดท้ายในลีกนี้ นอกจากอีก2 วันมันจะรีลีกคือแบบดีมันจะจบ เอาทานี่เอาโปโตเอาบาริโอนิก มาแล้วอีกหลายตัวที่เหลือแหละก็เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยจะมาเล่นใน part หน้านะ ตอนนี้กูรอตัวรีก่อนโอเคมา โอ้ยนกเปรต โอ้ยนกเปรต นี่ นกเปรตไม่เป็นไรเราสายแท้งของแท้ มันก็สายแท้งแท้งทั้งคู่แท้งแท้งแท้งชนแท้งแต่นี่มันแท้งเหลี่ยม แท้งชนแท้งมา ไม่เป็นไรเรายังสายแท้งได้อยู่แท้งได้อยู่
แบงค์โทรมา บอกว่านายไม่เคยส่งลายชมพูใบนั้น
หวังว่า อย่างนั้นนะ
นายบอกไม่มีปัญหาใช่ไหม
หวังว่าอย่างนั้นนะ เป็นชปูมันมาไม่ได้หรอกโอเค
นายว่าอย่างนั้นนายบอกว่างานไม่ยากอะไร
ไม่ยากอะไร
ใช่ไหม
ใช่ ไม่6 4 5 4อ่ะ
เออฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
มา โอเค
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจนาย เออ
เอาเลยมา
นับว่าทุกคน
โอเค
ย่อมอยากเกรงมั่งถูกไหม
กูเราจะแพ้ไม่ได้นะเว้ย
อีกไม่นานหรอกนายกลับมาเป็นคนเก่าแน่
ห้าวะ มันก็โดนสอยอยู่ดีเวนมาห้าไว้เวน นี่ สอย
คุณต้องคิดถึงประชาชนคุณต้องคิดถึงตัวเอง
สอยมาท้าสอยมา ตี2มาแล้วก็ตี 4
ฉันทำสัญญา อยากให้นายชิมซอสเบชาเมลนี่หน่อย
เข้าไป มันก็ตาย
เราตั้งใจทั้งหมดไม่ทัน
2แล้วตี4ไปมันก็ตายวางแผนได้อย่างโคตรดี
ถึงคราวต้องหาเงินหน่อยนะ
เงียบเลยกู
ทำสิ่งที่ต้องทำดี เราต้องหาเงินนี่ใช่ไหม
เฮียพวกเหลี่ยม
ใช่ ว่าแต่นายเริ่มเครียดแล้วใช่หรือเปล่า
ไม่เป็นไร
แล้วถ้าคุณไม่มีจะจ่ายคนโมโทเนียนจะงัดเข้าบ้านคุณตอนกลางดึกจากนั้นก็ จับคุณพากลีบและจำแนกคอยานเชิญกลางและมีดผ่าตัดแล้วยึดอวัยวะของเราคืน ก็แค่เล่าให้ฟัง เห็นฉันว่าผมไม่ถนั การขาย แล้วเจ้านายใหม่รีบเด้งทันทีเข้าสู่ดอกเบี้ยสูงๆเลย
โอเค แล้วตอนนี้มัน ต้องเดาใจเขาก่อนไม่น่าเดาใจเขาถูก
ตายเมื่อไหร่ ผมเหลือเวลาอีก6 วัน
ตีสี่ใส่มึง
3 ชั่วโมงกับอีก 20ถึง 30 นาที
โอ้โหไม่เสือกชัด แม่งกูเดาใจเขาถูกด้วยเสือกชนะเฉยเลย
ของเวลาขนาดไหน
แม่งถ้าเกิดกูไม่โจมตีไปก่อนนะกูตาย
เวลา90 วันผ่านไปไวมากเลย
เดาใจเขาถูกซะด้วย กูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ
เตือนครั้งสุดท้าย
โอเค นะปิดคลิปกันเลย ได้ดีมันถึงยาวมากเลยเนี่ย สุ่มอีกนิดนึงแล้วก็ปิดคลิปกันเลย คลิปกันเลยฮะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ ฝากกด ไลค์กด Subscribe กด แชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค แต่คืออะไรตอนที่แบบนี่เนี่ย โอเค ปิดคลิปกันเลย